ขบวนรถธรรมดาที่ 261 นะครับ ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหิน กำลังเข้า จอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีต้นสำโรงครับ สำหรับวันนี้ทำขบวนโดยรถจักร ALSTHOM นะครับ เครื่องยนต์ PIELSTICK ครับ 4206 ครับ ออกเดินทางต่อครับ ออกไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับขบวนรถธรรมดาที่ 261 ต้นทางสถานีกรุงเทพปลายทางสถานีหัวหินนะครับ สำหรับในวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับ เขาก็จะใช้ รถจักรทำขบวนนะครับ ส่วนวัน จันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ที่เป็นวันธรรมดานะครับ ก็จะใช้เป็นชุดรถดีเซลรางทำขบวนนะครับ เดี๋ยวก็เข้าจอดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีนครปฐม ไปอยู่รถพระราชวังสนามจันทร์ สถานีโพรงมะเดื่อ สถานีคลองบางตาล สถานีชุมทางหนองปลาดุก แล้วก็สถานีบ้านโป่งเป็นสถานีต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในคลิปต่อไปครับ